500 คำเกี่ยวกับดอยสุเทพเป็นภาษาไทย ดอยสุเทพเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ และถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่ หากพูดถึงเชียงใหม่หลายคนต้องนึกถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นอันดับแรก ด้วยทิวทัศน์ที่งดงามประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและศิลปวัฒนธรรมล้านนาที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตั้งอยู่บนยอดเขาดอยสุเทพห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 15 กิโลเมตร นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางขึ้นไปโดยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ท้าทายและนิยมมากคือการเดินขึ้นบันไดนาคที่มีมากกว่า 300 ขั้น ซึ่งระหว่างทางจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นและอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี พระธาตุดอยสุเทพสร้างขึ้นในปีพ.ศ. ศาลา 1927 โดยพระเจ้ากือนากษัตริย์แห่งล้านนาเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ภายในวัดมีพระธาตุสีทองอร่ามตาตั้งอยู่บนฐานสูง ล้อมรอบด้วยรั้วทองคำสะท้อนแสงแดดเจิดจ้าอย่างสง่างาม นอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ได้แบบพาโนรามาจากจุดชมวิวของวัด ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ตำนานของดอยสุเทพยังเล่าว่าพระมหาสมณะรูปหนึ่งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นช้างเผือกเพื่อให้ช้างเลือกสถานที่สร้างเจดีย์ ช้างได้เดินขึ้นไปบนยอดเขาและหยุดที่จุดซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดในปัจจุบัน ก่อนจะหมอบลงและสิ้นชีวิตตรงนั้น นับแต่นั้นจึงมีการสร้างเจดีย์และวัดขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุและระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญดังกล่าว ปัจจุบันดอยสุเทพไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดรวมพลังศรัทธาของชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางมาสักการะพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล และชื่นชมความงามของศิลปวัฒนธรรมล้านนาอันทรงคุณค่า ดอยสุเทพยังเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับการถ่ายภาพ รับชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกและเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ในช่วงฤดูหนาวอุณหภูมิบนดอยจะลดลงทำให้อากาศเย็นสบายเหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วไม่ได้ไปดอยสุเทพก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่ เพราะดอยสุเทพคือหัวใจของเมืองที่เต็มไปด้วยความศรัทธา ธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่ต้องสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิต หากต้องการเพิ่มเติมเช่นชื่อเรื่อง คำอธิบาย แฮชแท็ก และคีย์เวิร์ดยอดนิยม แจ้งมาได้เลยครับ